สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ นะคะ และคืนนี้ลดาจะมาดูดวง PickAcard episode ที่ สี่สิบแปด กันค่ะ ใน topic คนบนฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณ คนบนฟ้าที่ลดาพูดถึงหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฑูตสวรรค์ นางฟ้า เทวดา เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้ เขาอยากจะแนะนำอะไรคุณตอนนี้นะคะ แล้ว อี พี นี้ลดามีอยู่สาม choice นะคะ ให้คุณได้เลือกก่อนที่เราจะไปดูดวงและฟังคำทำนายนะคะ เริ่มจากซ้าย เป็นรูปปีกนางฟ้านะคะ ลูกโลก ถัดมาเป็นรูปใบสีทองนะคะ และสุดท้าย เป็นรูปสีรุ้งนะคะ สามตัวเลือก หนึ่ง สอง และสาม ให้คุณได้เลือกกันว่าคนบนฟ้า เขาอยากจะบอกอะไรกับดวงคุณ อธิษฐานในใจ ว่าคนบนฟ้า คนบนสวรรค์อยากจะบอกอะไรกับดวงคุณ อยากจะแนะอะไรกับคุณ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกกองไพ่นะคะ โอเค เริ่มอธิษฐานในใจค่ะ โอเค แล้วเราจะไปดูคำทำนายกันนะคะ ว่าแต่ละกอง คนบนฟ้าเขาอยากจะแนะนำอะไรกับคุณ อยากจะบอกอะไรกับคุณกับดวงคุณนะคะ ไปดูกัน โอเคค่ะ สำหรับกองแรก ระดาจะเฉลยกับคนที่เลือกกองสีรุ้งก่อนนะคะ ว่าคนบนฟ้าอยากจะบอกอะไรคนกองนี้ เริ่มด้วย Three of Earth ถ้าเปรียบเป็น Rider Waite คือ Three of Pentacles หรือสามเหรียญ คนที่เลือกกองนี้ดวงการงานของคุณจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดี การงานค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ จะมีการมีใครสักคนเข้ามาเป็นสื่อกลาง ช่วยการงานนี้มีความประสบความสำเร็จ การเงินก็มีความคล่องตัว มีโอกาสจะมีเรื่องลาภลอย มีโชคเข้ามาหา การงานถ้าใครที่เป็นนายหน้า ขายที่ดิน ขายที่ขายคอนโดก็มีมีโอกาสสิทธิ์ลุ้นที่จะได้ขายได้สักทีนะคะ การงานการดี การงานการเงินค่อนข้างดี Rosetta, you have a gift for working with young people, and your divine purpose involves helping, teaching, or parenting children. ไพ่นางฟ้ากำลังจะบอกว่าคนที่เลือกกองนี้คุณมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ คุณเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนที่อายุอ่อนกว่าได้ดี เข้ากับเด็กได้ดี คนที่เลือกกองนี้สามารถเป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นคนที่ให้คำแนะแนว คำแนะนำกับคนอื่นได้ดี เป็นคนอบอุ่นใจดีนะคะ แล้วก็จะเข้ากับคนกับเด็ก คนอายุอ่อนกว่า ค่อนข้างไปได้ดีด้วย คุณมีความสามารถทางด้านนี้ Sensitivity Archangel Hanel, you are extra sensitive to energies and emotion right now. Honor yourself and your feelings. คนที่เลือกกองนี้ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เข้ากับเด็กได้ดี คนอายุอ่อนกว่าได้ดี อีกด้านหนึ่งคือคนที่เลือกกองนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความเซนซิทีฟมาก คุณต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะ เป็นคนที่มีความอารมณ์อ่อนไหว ด้วยความที่คุณเป็นคนอ่อนโยนนี่แหละ อ่อนโยน แต่บางครั้งจะอ่อนไหว เกินไปต้องระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ นางฟ้าเขาได้เตือนกับคุณเรื่อง เรื่องอารมณ์ การความที่คุณเป็นคนอ่อนโยนนี่แหละ เป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งต้องระวังความอ่อนไหวที่มันมีมากเกินไป ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ดีนี่แหละ สามเหรียญ สามเหรียญคือถ้าเป็นไพ่ ไรเดอร์เวทมันจะเป็น เป็นรูป นายหน้านายจ้างสักคนสามคน นะคะ แนะนำแนะนำงานอะไรเงี้ย ที่การงานของคุณไปได้ดี เพราะว่าคุณมีความ ความสามารถในการเข้ากับผู้คนได้ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มันเลยทำให้การงานของคุณนั้นมันราบรื่น พองานราบรื่น การเงินก็ดีตามนะคะ คนที่เลือกกองนี้มนุษยสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากเลย เข้ากับคนอื่นได้ดี มีคำพูดเป็นเลิศ แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ และ ไพ่สีรุ้งที่คนเลือกกองนี้เลือกมา Visualize abundance in all forms. God gave you such a great spiritual power that everything you visualize eventually becomes reality. Hold a steady vision of that which is beautiful, helpful, positive, and filled with blessing, and that is what you will experience. ประมาณว่าไพ่นางฟ้าในใบ สีรุ้งเนี่ยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีมองการไกล มีความคิดในแง่บวก มองโลกในแง่ดี มีจินตนาการสูง คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟ เข้ากับคนอื่นได้ดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี อีกด้านหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนมีจินตนาการ คนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมักจะมีจินตนาการสูงนะคะ พระเจ้ากำลังจะบอกว่าขอให้คุณเนี่ย เขาเขาได้มอบพรสวรรค์กับคุณมา ว่าคุณเป็นคนที่เข้าคนอื่นได้ดี มีจินตนาการสูง แล้วขอให้คุณใช้ความสามารถในตรงนี้ออกมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดคุณมีไอเดียมีเมื่อคุณมีจินตนาการ มันก็เกิด ไอเดียขึ้นมา แล้วเมื่อเกิดไอเดียขึ้นมา ความคิดต่างๆ งานอื่นๆ มันก็เริ่มลดแล่น พอเริ่มมีไอเดียเจ๋งๆ เข้ามาหาคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เรื่อง เรื่องความคิด มนุษยสัมพันธ์ การมองการไกล การจินตนาการของคนที่เลือกกองนี้ มีความเป็นเลิศ แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์เซนซิทีฟ แต่ด้วยความที่ความสามารถของคุณตรงนี้แหละ มันเลยได้ส่งผลให้เรื่องการการงานกับการเงินของคุณนะ มันไปได้ดี นะคะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ รักษา พรสวรรค์ของคุณ จุดดีของคุณเอาไว้นะคะ ถัดมานะคะ คนที่เลือกกองปีกนางฟ้า คนบนฟ้าเขาอยากจะบอกอะไรกับดวงคุณ สิบถ้วย Ten of Water หรือถ้าเป็น Rider Waite Ten of Cups สิบถ้วย คนที่เลือกกองนี้ดวงความรักมีความโดดเด่น คนที่โสดก็มีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจ เจอความรักดีๆเข้ามาหา เจอคนดีๆ รักดีๆเข้ามาหาคุณ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็มีแนวโน้มที่จะชัดเจนขึ้น แล้วคนที่มีแฟนแล้ว แต่มีเกณฑ์ที่ คนที่มีแฟนแล้วแต่มีความระหองระแหงห่างกับแฟนไปก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Exercise to increase your energy and manifestation abilities. The key to manifesting quickly is to have very high energy levels, and easiest way to increase them is through physical exercise. Choose a fun and meaningful activity so that you look forward to exercising and it becomes its own reward. คนที่เลือกกองนี้นะคะไพ่นางฟ้ากำลังจะบอกว่าการออกกำลังกายนี่แหละมันจะช่วยเพิ่ม energy เพิ่มพลังให้กับคุณ เพิ่มความสามารถให้มันแบบว่าเจ๋งมากขึ้น ดีมากขึ้น มีกำลังวังชา มีไอเดีย มีมีพลังมากขึ้น ถ้าเกิดอยากให้แบบว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความกระปรี้กระเปร่า มีพลังมากขึ้น เพิ่มความสามารถคุณต้องออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณรู้สึกโอเค อาจจะเป็นแอโรบิก เดินทางไกล ไปวิ่ง ฟิตเนส up to you เลยค่ะ ถัดมา Peace Archangel Chamuel Peace come from remembering that only love is real ความสงบสุข มามาจากความจำว่าความรักเนี่ยคือความเป็นจริงนะคะ ก็ยังไงความสงบสุข อยากจะบอกว่าถ้าบวกกับไพ่ Ten of Water หรือ Ten of Cups สิบถ้วยเนี่ย ความรักของคุณมันจะมาแบบเงียบๆ คุณไม่ต้องไปเร่งเร้า ไม่ต้องไปเร่งรีบ บทมันจะมา มันจะมาเองแบบเงียบๆ โดยที่คุณไม่ต้องรู้ตัว ขอให้คุณถ้าใครบางคนที่กำลังรอความรักอยู่ไม่ต้องไปเร่งเวลา ไม่ต้องไปเร่งเวลา ความรักดีๆมันจะมาในช่วงเวลาที่ถูกจังหวะของมันนะคะ ขอให้คุณแค่รอ มันจะมาแบบเงียบๆโดยที่คุณแบบว่าไม่ได้คาดถึง มาโดยที่เราไม่ได้คาดหวัง เขาถึงบอกว่าคนที่ใช่จะมาในในวันที่ a right place a right time ในวันที่ใช่ และเวลาที่ใช่ของมันนะคะ และไพ่ปีกนางฟ้าอย่าบอกเลยคนกองนี้ Marina, you are confused and indecisive because you don't have enough information. Do research or seek expert advice before making a decision. ถ้าเกิดคนกองเนี้ย มีความสับสน ไม่แน่ใจ คุณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม คิดก่อนทำ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คิดดีๆก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจของมันนะคะ แล้วในการที่คุณจะในช่วงตัดสินใจอยู่ ถ้าอารมณ์ของคุณมัน มันสวิง อารมณ์หงุดหงิด อย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้านอนไม่เต็ม ไปนอนให้พอก่อน เมื่อคุณนอนพอแล้ว มีสมาธิมากพอ มีความสงบ แล้ว ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะ เมื่อมีความสงบ นอนเต็ม แล้วคุณมาค่อยตัดสินใจ จะดีกว่านะคะ ถ้าเรามาตัดสินใจในช่วงที่อารมณ์เราที่แบบอารมณ์ไม่ดี นอนไม่เพียงพอ เราอาจจะตัดสินใจพลาดก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่คุณรอ คุณต้อง ไปหาข้อมูลเพิ่ม คุณต้อง นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้มันสงบ แล้วจากนั้น สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่อ่ะ มันก็ค่อยตามมานะคะ คนที่เลือกกองนี้ไพ่กำลังแนะนำว่าให้ขอให้คุณอ่ะ จงมีความสงบ ออกกำลังกาย นิ่งๆ คิดทำอะไรก็แต่ ไปหาข้อมูล ทำสมาธิให้ใจร่มๆ ใจเย็นๆ แล้วค่อยตัดสินใจ นะคะ ในวันหนึ่งที่คุณนิ่งมากที่สุด มีความสงบทางใจ แล้วความรักของคุณจะเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ โอเค ก็จบลงไปสำหรับคนที่เลือกกองนี้ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่นางฟ้าสีทองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เลือกกองนี้คนบนสวรรค์ อยากจะบอกอะไรกับคุณ The Hermit ฤาษี ณ เวลานี้เป็นช่วงที่นิ่ง เงียบสงบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินก็นิ่งนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักคนโสดก็ยังโสดต่อไป ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังเงียบ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เวลาเงียบนิ่งมากที่สุด ก็ขอให้คุณใช้เวลาตรงนี้เป็นการทบทวนชีวิต ทบทวนสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ว่ามันโอเคไหม ทบทวนสิ่งต่างๆ หาความรู้ หาประสบการณ์ใส่กับตัวเอง เพื่อดำเนินชีวิตในอนาคตข้างหน้าที่มันดีกว่าเดิม ถัดมาไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Deservingness. You are a beloved child of God like everyone else, and you deserve to receive that support that will allow you to focus upon your divine life purpose, even if you can't yet recognize your lovable qualities. Trust the God and the angel can see how amazing you truly are. คนคนนี้พระเจ้าได้ให้พรสวรรค์กับคุณ แต่บางครั้งคุณจะไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถอะไรแล้วแต่ ก็จงใช้เอาของของมันออกมา คุณมีคนที่เลือกกองนี้คุณมีพรสวรรค์ ทำอะไรก็แล้วแต่ ทำให้มันเต็มที่เลยค่ะ แล้วสิ่งนั้นมันจะประสบความสำเร็จเอง ไพ่นางฟ้า วาเนสซ่า To make your decision, ask yourself which way brings me closer to my divine purpose, which way make me away from it. ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม จงถามใจตัวเองว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าโอเค ไม่โอเค ชั่งใจ ตัดสินใจทำอะไรแล้วแต่ ชั่งใจก่อน เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของมัน แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าข้อไหนดีกว่าก็ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด และไพ่นางฟ้าสีทองเขาอยากจะบอกอะไรคนกองนี้ Moon Cycles Archangel Haniel Notice how the moon affects your energy and manifestation and capitalize upon these cycles. คนที่เลือกกองนี้ พระจันทร์ส่งผลเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณนะคะ ถ้าคนที่เลือกกองนี้ โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีเมษ พฤษภ กรกฎ ฮาโลวีนปีนี้ ตรงกับวันเพ็ญ ฮาโลวีนปีนี้ตรงกับวัน พระจันทร์เต็มดวง อีกครั้งในรอบ เจ็ดสิบหก ปี เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศี เมษกรกฎพฤษภนะคะ สามราศีนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องอารมณ์ การทะเลาะเบาะแว้ง ชู้สาว ส่วนใครที่เกิดราศีตุล เมถุน และราศีสิงห์ สามราศีนี้ค่อนข้างจะดี ในกับพระจันทร์เต็มดวงในเดือนตุลาคมวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ วันฮาโลวีนตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวง ส่งผลด้านดีกับคนที่ ที่เกิดราศีตุล เมถุน และราศีสิงห์ ส่วนคนที่เกิดราศีเมษ พฤษภ และกรกฎจะไม่ค่อยดีเกี่ยวเรื่องสุขภาพร่างกาย การทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องชู้สาว ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนราศีอื่นๆ อีกหกราศีกลางๆค่ะ ไม่ได้ส่งผลในด้านร้ายหรือด้านดีกลางๆนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ ถ้าคุณอยากจะให้ดวงของคุณมันดีขึ้น คุณต้องไปนั่งสมาธิ หรือสี คุณควรไปนั่งสมาธิ มันจะส่งผลทางด้านเรื่องโชคชะตา เสริมดวง meditation การนั่งสมาธิ เสริมดวงให้กับคุณ ให้มันมีความเสริมบารมี เสริมดวง ให้ดวงของคุณมันดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกกอง ไพ่นางฟ้าสีทองนะคะ สุดท้ายนี้ ณดาขอให้ทุกคน มีความสุขกาย สุขใจ มีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนานะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ใน PickAcard episode หน้า ฝันดีค่ะทุกคน